คนนี้ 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 เขาก็คือเพื่อนตัวน้อยของเรา เฮ้นาจ้า คนนี้ เขานี่ไง คนนี้ เขาก็คือ
โอเค สวัสดีครับ พบกับไพ่ฮารุนะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวาดบิสมาร์ใน Azur lane นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมวาดเป็นเวอร์ชั่นสีไม้ไปนะครับ โดยเฉพาะไอโอวาซึ่งครั้งนี้ผมก็จะมาโชว์เกี่ยวกับการวาดในคอมพิวเตอร์กันบ้างนะครับ ซึ่งปกติแล้วการวาดในคอมพิวเตอร์นี้ก็ผมก็ฝึกมา สี่ ปี แล้วก็อย่างที่ว่าคือผมอะก็ได้ลายเส้นเหมือนไม่เชิงเป็นเอกลักษณ์ตัวเองเท่าไหร่แต่มันก็ได้โอเคดีขึ้นกว่าเมื่อ สาม ปีก่อนแล้ว แล้วทีนี้ผมก็เลยคิดว่ามันจะลองวาดบิสมาร์คแบบ very simple ง่ายๆ แบบแม้มันจะดูยากก็เถอะแต่ว่า คือด้วยความที่แบบการลงสีและการวาดอะมันจะง่ายไปกว่านิดนึง แต่มันแบบไม่ถึงกับว่าสวยมากหรือไม่ถึงกับว่าเป็นแบบระดับถึงแย่ไปกว่านี้พอดี หรือระดับพอดีพอดีเลยอ่ะ ใช่มารับชมกันเลยกันว่าลักษณะการวาดของผมเป็นนั้นเป็นยังไง มาเริ่มดูกันเลยนะครับ เริ่มจากที่ผมจะวาดลงทรงหัว แล้วก็วาดร่างลำตัวก่อนนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็คือจะเป็นการวาดให้เหมือนกับว่าเป็นสรีระท่าทางที่กำลังถือธงกันอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็วาดตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตาของบิสมาร์กก็นี่แหละลายเส้นผมก็ประมาณออกอย่างนี้แหละครับ ถ้าใครที่เห็นงานแบบนี้ก็รู้เลยว่าใครๆเป็นคนวาดนะครับ แล้วทีนี้ผมก็อาจจะมาวาดทรงผมต่อแล้วในคลิปเร็วๆนี้ครับ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องดูตำแหน่งก่อนว่าลักษณะความพลิ้วไหวของผมนี่เป็นยังไง เริ่มจากผมวาดด้านซ้ายก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยวาดเป็นแบบที่ลักษณะเรียวของทรงผมตามทิศทางของลมเลยนะครับ อ่า อันนี้ผมขอแก้นิดนึง ก็คือ เมื่อกี้หันไปทางซ้ายทางขวาของตัวบิสมาร์ค ทางนี้ผมก็เลยว่าให้เป็นตรงกลางนิดนึงไปก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นผมก็วาดหมวกของบิสมาร์คนะครับ <coughs> คือหมวกของบิสมาร์คก็เป็นหมวกคล้ายๆของ Enterprise เลยล่ะ แต่ทีนี้มันต่างกันแค่หมวกของบิสมาร์คนี่เป็นหมวกของแบบเยอรมันแล้วก็เป็นสีดำ อ๋อไม่เชิงดำนะ เรียกว่าเป็นสีน้ำตาลมากกว่า แต่ทีนี้ผมจะไม่ spoil เรื่องสีงาน แต่ถ้าคนที่สอบรู้เรื่องตัวละครใน Azur lane นี้จะดีอยู่แล้วก็จะรู้ดีแล้วว่าตัวละครเซลล์นี้เป็นสีอะไรนะครับ ทีนี้ผมก็จะวาดตราหมวกของบนตราบนบิสมาร์คนิดหน่อย แล้วก็แล้ววาดลายตรงนั้นนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะวาดเป็นส่วนเสื้อนะครับ เสื้อของบิสมาร์คเริ่มต้นก็อย่างที่รู้ดีแหละว่ามันจะมีด้านบ่าไหล่ตรงที่เป็นขนนั้นทั้งสองข้าง แล้วก็เธอก็จะเปิดแหวกหน้าอกนิดนึงสำหรับตรงที่ผมก็ไม่รู้ว่าดีไซน์ยังไงแต่ก็โอเคอยู่เหมือนกันสำหรับความแนวเซ็กซี่ของมันนะ โดยบิสมาร์คแล้วคือเป็นโดยส่วนตัวคือผมก็ชอบลักษณะที่ว่านิสัยของเธอนี้ในเรื่องบิโซกุ Azur lane อ่ะผมก็ชอบนะ แต่ว่าหลายคนอ่ะเขาคงเอาไปล้อกันใหญ่ว่าโอ้โหมันเรื่องใหญ่โตจริงๆก็คงว่ากันแหละโอเคทีนี้ก็ผมจะวาดตรงที่ไหล่ทั้งสองข้างขนนะครับแล้วจากนั้นก็อย่าลืมว่าตรงบิสมาร์จะมีที่ผ้าเหมือนกับของ Enterprise อยู่ที่ด้านหลังด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้วาดตรงส่วนที่เป็นผ้าด้านหลังแล้ว แล้วก็วาดตรงส่วนที่เป็นกระโปรงแล้วนะครับ กระโปรงบิสมาร์มันจะไม่ใช่กระโปรงเหมือนของนักเรียนญี่ปุ่นทั่วไปแต่เป็นกระโปรงแบบสุภาพสตรีที่แบบวัยทำงานนะครับ ต่อไปผมก็จะวาดเป็นส่วนของเรือรบนะครับเรือรบที่ขาดไปไม่ได้เลย แล้วก็อาจจะดูไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ผมก็วาดแบบ very simple ง่ายๆนะครับ ซึ่งเรือป้อมเรือจะมีขนาดอยู่ที่สองข้างนะครับ แล้วก็มันจะมีรอยฟันฉลามอยู่นิดหน่อยด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้ผมอาจจะเส้นโชว์ไม่มากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากการเส้นทำให้สั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยผมก็อย่างที่ว่าคือเส้นที่ผมใช้ก็ขนาดเบอร์ห้านะครับ แล้วก็เป็นใช้เกี่ยวกับเรือเพน ก็มันจะเป็นปากกาของคล้ายๆแบบพวก marker ไม่ใช่ marker นะ แต่ที่ว่าเป็น G pen มากกว่า ซึ่งมันจะให้ค่าความคมแล้วก็ให้ค่าเกี่ยวกับเรื่องของการตัดปลายเรียวทรงผมค่อนข้างดีมากเหมือนยามตามตัวอย่างนี้เลยครับ โอเค ต่อไปผมก็จะลงสีผิวต่อนะครับ ซึ่งสีผิวของบิสมาร์คนี้ผมจะลงโดยการที่ลงเป็นแสงเงาอะไรแบบนั้นก่อน แล้วก็ใช้สีเป็นเนื้อที่มีค่าความเข้มคือสีเนื้อครีม แล้วก็ไปยังสีออกโทนส้มๆนิดนึง แต่จะอมแดงนิดนึง แล้วจากนั้นก็ใช้เบลอในการทำให้ดูมันบา soft ขึ้นนะครับ โดยไม่ให้มันดูเงามันแข็งเกินไปนะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะลงสีที่เป็นส่วนแดงเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพื่อเป็นความเข้มของเงาเพิ่มความลึกเข้าไปอีก โดยครั้งนี้ก็คือจะให้เห็นว่าเออมันมีความลึกของเงาแบบนั้นด้วย ซึ่งสีมันจะเริ่มลึกและค่อนข้างจะเริ่มมืดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นผมก็ของบิสมาร์คเลยนะครับ ทีนี้ก็ผมจะลงเป็นโดยการใช้สีเหลืองบลอนด์ที่มีความเข้มอ่อนระดับสอง แล้วจากนั้นก็ลงสีที่มีความเข้มระดับหนึ่ง แล้วก็ลงส่วนที่เป็นเงาด้านหลัง แต่จะไม่ลงส่วนที่เป็นด้านหน้าครับ เพราะนี่จะเป็นแบบเวอร์ชั่นแบบง่ายๆนะครับ โอเค จากนั้นผมก็ทำการลงสีเสื้อนะครับ ซึ่งสีเสื้อสีเสื้อของบิสมาร์คก็ประมาณออกคือน้ำตาลนิดหน่อย แต่จะเป็นน้ำตาล dark chocolate เลยนะครับ บางส่วนก็จะเป็นสีดำ ปกติแล้วคือแบบบิสมาร์คจะเป็นสีดำใช่ไหม แต่ว่าในเวอร์ชันของผมนี้คือผมจะให้ลงเป็นแบบกึ่งสีดำอมน้ำตาลนิดนึงเพื่อให้แบบว่ามันไม่ให้ภาพมันกลมกลืนและไม่ให้มันดูเหมือนกับว่ามันสีดำทั้งหมดเกินไป ที่จริงแล้วสีดำบางทีถ้าหลายคนแล้วแต่สไตล์นะว่าจะเป็นสีเทาแบบอ่อนหรือดำแบบควันหรืออะไรแล้วแต่เลยครับ จากนั้นผมก็ลงส่วนที่เป็นตรงเรือนะครับ เรือก็มันจะมีพวกชิ้นส่วนของมันนั้นนะครับ ตอนนั้นผมก็สับสนกับว่าจะเลือกลงสีตรงไหนก่อน ใช่ ทีนี้ก็ผมก็จะลงเป็นส่วนที่เป็นเสื้อก่อน ก่อนที่ลงเสื้อเรือรบนะครับ พอดีในคลิปนี้ผมอาจจะบันทึกเสียงระหว่างนั้นไปด้วย อ่า ทีนี้ผมก็ลงส่วนที่เป็นเรือรบแล้วนะครับ โดยเรือรบบิสมาร์คเท่าที่ผมจำได้ก็จะลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะลงธงต่อ ตอนนี้ธงก็บิสมาร์คก็จะประมาณเหมือนกับคล้ายๆเป็นตราของเยอรมันสักอย่างนึงเนี่ย มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆธงของเดนมาร์กรู้สึกนะเท่าที่คิดแต่บิสมาร์คเป็นเยอรมันนะครับ ต่อไปผมก็จะลงส่วนที่เป็นดวงตาต่อนะครับ ซึ่งดวงตานี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันหรือออกสีฟ้า ซึ่งผมจะลงเป็นโทนสีฟ้าก่อน จากนั้นก็ลงส่วนที่เป็นเงา ลงได้ไล่สีน้ำหนักไปเรื่อยๆ ลงตั้งแต่ทับลงที่สอง ลงที่สาม แล้วจากนั้นก็ลงที่สี่ เพื่อให้มีค่าความเข้มบนสุดนะครับ จากนั้นก็ใช้เบลอนิดนึงในการลบตัวเกิดปกติผมไม่ค่อยจะใช้เบลอเท่าไหร่ จากนั้นก็ลงส่วนที่เป็นตาสีขาวในการสร้างอีก layer หนึ่ง จากนั้นก็ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นปิดท้ายกันด้วยการที่ผมลงสีส่วนที่เป็นด้านหลังนะครับ โดยส่วนด้านหลังตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นอ่า สีที่เป็นทะเลแล้วก็ที่เกี่ยวกับท้องฟ้าด้วยนะครับ ผมจะลงให้ค่อนข้างมืดนิดนึงโดยไม่ใช่เป็นช่วงกลางวันเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ลงเบลอแล้วก็ลงสเปรย์นิดนึงในการลงทำให้แบบสีมันดู soft ในความเป็นคลื่นนิดหน่อย แต่เสียดายที่ว่าในคลิปนี้ผมไม่ได้ลืมใส่คลื่นทะเลให้มันมีมิติมากกว่านี้เท่าไหร่ครับ ต่อไปผมก็ลงสีที่เป็นส่วนของเสื้อต่อนะครับ โดยเงาของเสื้อนี้ผมก็จะเงาลงตามนั้นเลยนะครับ ทีนี้เป็นยังไงบ้างครับ กับสำหรับภาพบิสมาร์ครูปนี้ ถือว่าผมก็วาดแบบ simple ง่ายๆ ตกแต่งอะไรนิดหน่อยก็อยู่ที่ในโปรแกรมใช้ความสามารถนะครับ ก็คลิปนี้ก็ใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับในการรับชม แล้วก็ถ้ามีผลงานอะไรต่อไปก็สามารถรับชมได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ